พวกเรา คณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์
ฝ่ายกิจการสภานักเรียน มีหน้าที่รับผิดชอบและสอดส่องให้ความสะดวกในการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสภานักเรียน
ฝ่ายบริหารมีหน้าที่รับผิดชอบงานอยู่ สาม ฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายแผนงานและนโยบาย สอง ฝ่ายการเงิน สาม ฝ่ายปกครอง
งานพัฒนาผู้เรียนมีหน้าที่จัดกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆ แก่ผู้เรียน จัดกิจกรรมกีฬาสี และเป็นวิทยากรจัดค่ายอบรม
ฝ่ายสารวัตรนักเรียนมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและรักษากฎภายในโรงเรียน เช่น ตรวจสอบเครื่องแต่งกายให้ถูกต้อง และจัดระบบจราจรภายในโรงเรียน รวมทั้งการตรวจสอบสารเสพติดภายในโรงเรียน
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่พัฒนาระบบงานสื่อประชาสัมพันธ์ ควบคุมและดูแลระบบงานประชาสัมพันธ์
ให้ข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้ เกร็ดความรู้ ด้านกิจกรรม วัฒนธรรม และประเพณีค่ะ
ด้านศาสนาและวัฒนธรรม จัดกิจกรรมทางด้านศาสนา เป็นผู้นำทางพิธีกรรมทางศาสนาในสถานศึกษา และวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ
ฝ่ายสวัสดิการมีหน้าที่จัดหางบประมาณเพื่อให้การช่วยเหลือเพื่อนๆสมาชิกสภานักเรียน หรือครอบครัวของเพื่อนสมาชิก และดูแลฝ่ายงานด้านการพัฒนาสังคม ฝ่ายงานฌาปนกิจสงเคราะห์ และส่งเสริมกิจกรรมสวัสดิการ
เราจะมุ่งมั่นพัฒนา เพื่อสถาบันการศึกษาของพวกเรา